ก่นเป็นอะไรกวอนมาสองนี่เห็นไม่ได้ละ อุ้มตัวนันนังลูกหมอลำยาลิหมอลำขอบคุณครับครับครับขอบคุณนะครับคอ่าจ็จำซีมาได้คือซีมืดแล้วละบาทนี่ ว่าสิทาแทนประธ่านไงแทนประธ่านไงเป็นพี่ตีกรไม่หรอกจ้ะเป็นตีกรหบอุ้ยอฮ้ยเฮ้ยอุ้ยขอมานไหลเต็มไปหมดพ่อคุณหน้ายเนี่จะแบบยังไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย ขอบคุณครับออัร้วขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอขอบคุณครับโอ้คนลุกคนลุโอ้ยโอ้ยโอต้นไม่เชื่อต้นไม่เชื่อของดีมาแล้วของดีมักต่อยนาครับอ่าของดีมาต่อยกุดท้ายรอรอรอเอารอครับรอครับของดีมาต่อยกุดท้ายจอยรับแล้วพีต 3ามทุ่มยีนาทีโอนยอด2400คะแนนให้อีลามื่นสามสี่รคะแนน,ให,น 1, 000, ให้พ่อกันชัย1,000ันให้พ่อพี่หนึ่พันให้พ่อหลอด1นึ่พันให้โอเล่งพัน 1, 000, ให้พ่อต้นแม่จิน2,000<ะ>ัให้ธนดลหน 1, ึ0งพัต้นจินสองพันเนาะ พี่หนึ่งพันพอลอดหนึ่งพันพ่อหลอดหนึ่งโอเล่โอโกโกหนึ่งพันโลนึงพโล1หนึพันแล้วก็ธนดลหนึ่งพันเออธนดลขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้กับทีมงานสนาเพชรอันแพรกับกำลังใจให้กับน้องกูอิงกับพ่อการชัยรับเสียบี้ิคุณต้นแล้วก็พ่อหลอดคุณธนดลนะครับขอบคุณมาก คับผมอ๋อน้องโอโรด้วยโอ้ยท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับผมเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมขอบคุณมากครับยอดทั้งหมดนะครับวันนี <t <t ้สองหมื <t <t ่นสี <t <t ่พันแปดร้อยยอดเก่าสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยอดทั้งหมดวันนี้ครับสองแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับผม ขอบคุณเอซพลังเงียบทุกคนนะครับทีแฮนให้กำลังใจไรให้ถึงมือได้ไหมเพราะว่าลูกสาวมือเอาอ่ะเฮ้ยอคุอะไรจงบอเอีได้จอลอีล่าได้จ้าอีล่าอยากได้สาวพ่อกันชัยรอบหน้ารอบหน้าค่อยเอาแล้วเกือบเพนไหมเกือบเพนไหมนี่เกือบแล้ว ขอบคุณพี่เตอร์หน่อยขอบคุณพี่เตอร์พ่าให้เอามาให้ลูกไม่หน่อยอวยพรเลยไม่หน่อยมากอวยพรพี่เตอร์บิ้งยอดกันเขม่ะอกรอจัดมาเ้กอาเลยีพังเงียบทุกคนนะจัดเลแงจะเลื่อลงเรื่องีไวนด บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย